ละครชีวิตรักแฝดรักแฝดร้ายตอนที่5ตลับไปสู่ขอสาว ให้กับลูกชายโดยไปพูดคุยกับแสงจันทร์และเพราะเห็นว่าลูกชายมีความสนิทสนมกับช่อแก้วจึงคิดว่าจะต้องเป็นคนนี้แน่นอน จึงไปสู่ขอช่อแก้วให้กับชานนท์ ฉันไม่มีปัญหาอะไรหรอกจ้า เราสองบ้านก็รักและก็คบหากันมาหลายปีตั้งแต่เด็กๆทั้งคู่ยังเป็นเด็กจนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ทำการทำงาน ถึงเวลาที่จะออกเรือนกันแล้วฉันไม่มีปัญหาอะไรเลย ฉันก็นึกอยู่แล้วล่ะจ้ะว่ายังไงลูกชายกับลูกสาวของเราสองคนจะต้องเป็นดองกันแน่นอนเพราะว่าเขามีความสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กอุ๊ยโรแมนติกเหมือนกันนะแสงจันทร์รักกันมาตั้งแต่อายุ10ขวบ12ขวบจนกระทั่งโตเป็นหนุ่มเป็นสาว จริงด้วยเด็กสองคนนั่นรักกันมั่นคงดีจริงๆตั้ง10กว่าปี ใช่ ขอบคุณมากเลยนะแสงจันทร์ที่ยกลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเธอให้ฉัน ฉันสัญญาว่าจะดูแลให้ดีที่สุด จ้า ฝากลูกสาวฉันด้วยนะช่อแก้วเขารักชานนท์มากแล้วก็รักเธอมากเช่นกัน รับฝากอย่างเต็มใจที่สุดฉันจะดูแลลูกสะใภ้คนนี้ให้เหมือนกับลูกสาวแท้ๆของตัวเองเลยล่ะจ้ะไม่ต้องเป็นห่วง อีกอย่างหนึ่งเขาสองคนแต่งงานกันก็มาอยู่บ้านฉันซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเธอสามารถสอดส่องดูแลลูกสาวเธอได้ตลอดเวลา นี่แหละที่ฉันดีใจที่ลูกไม่ได้คบใครที่ไหนไกลๆตาอยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงกันแค่นี้ว่าแต่ เลิกล่ะเลิกแต่งงานจะเอาที่ไหนดี งั้นเราสองคนไปหาฤกษ์พร้อมกันเลยนะ ได้ได้ไปตอนนี้เลยฉันขอเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้า5 นาที หลังจากเลิกงานแล้วช่อเงินก็กลับมาหาแม่ที่บ้าน แม่ของเธอเองก็เพิ่งกลับมาถึง แม่ไปไหนมาล่ะคะ ช่อเงินเข้ามาในบ้านไม่เห็นใครพี่แก้วก็ไม่อยู่ แม่ไปดูฤกษ์แต่งงานมานะจ๊ะลูก ช่อเงินได้ยินแม่พูดแบบนั้นก็หน้าแดงเพราะคนรักของเธอเพิ่งบอกเมื่อครู่นี้เองว่าให้แม่มาสู่ขอเธอแล้ว ได้วันไหนล่ะคะแม่ สิ้นเดือนนี้น่ะลูก สิ้นเดือนนี้ก็อีกแค่2 อาทิตย์นะสิคะ มันเร็วจังค่ะแม่เงินเตรียมตัวไม่ถูก เว้ยเราไม่ใช่เจ้าสาวจะต้องไปเตรียมตัวอะไรล่ะแค่หาชุดสวยๆใส่ไปงานก็พอให้พี่สาวเราเขาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเตรียมตัวเข้าคอร์สเจ้าสงเจ้าสาวของเขาเขาเองก็คงจะคุยกันล่วงหน้าแล้วล่ะว่าใกล้จะได้แต่งงานกันป่านนี้เตรียมตัวเสร็จแล้วมั้ง พี่สาวเหรอคะแม่ ก็ช่อแก้วไง ช่อแก้วเขาจะแต่งงานกับชานนท์ชานนท์เนี่ยเขาให้ป้าตลับมาสู่ขอ ช่อแก้วให้กับเขาแล้วไงลูก จริงเหรอคะแม่ ใช่ป้าตลับเขาออกปากเองเลยเมื่อกลางวันเสร็จแล้วแม่กับป้าตลับก็ไปดูฤกษ์กันจ้ะลูก เขายืนยันเหรอคะ ว่ามาสู่ขอพี่ช่อแก้ว ทำไมถามแม่อย่างนั้น มีอะไรหรือเปล่า เปล่าหรอกค่ะ เงินขอตัวไปนอนก่อนนะคะ วันนี้ทำงานเหนื่อยๆปวดหัวทั้งวันเลย จ้าลูก ว่าแล้วหญิงสาวก็ขึ้นห้องไป นอนร้องไห้และไม่ยอมรับสายจากคนรัก ทำไมโทรไปไม่รับนะโทรหาตั้งหลายทีแล้ว เป็นอะไรลูก สีหน้าไม่ค่อยดีมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ก็ช่อเงินนะสิครับไม่ยอมรับสายผมเลยอะ น้องก็คงจะยุ่งละมั้งทำไมไปกวนอะไรน้องล่ะ ไม่ได้กวนครับแต่ว่าช่อเงินยุ่งแค่ไหน ก็น่าจะรับโทรศัพท์กันได้ทุกทีเราสองคนก็คุยกันทุกวัน อะไรนะ คุยกันทุกวัน เรากับช่อเงินนี่น่ะเหรอคุยกันทุกวัน ใช่ครับเราสองคนคุยกันทุกวัน ถ้าไม่คุยกันจะรักกันได้ยังไง เดี๋ยวแม่งงไปหมดแล้ว รักกันหมายความว่ายังไงชานนท์ งงอะไรล่ะครับแม่ ก็แค่ผมกับเงินรักกันผมก็เลยให้แม่ไปสู่ขอช่อเงิน เวรแล้ว อะไรครับ แม่เป็นอะไรทำไมต้องหน้าซีดแบบนั้น แม่ไม่ได้ไปสู่ขอช่อเงินให้แกแต่แม่ไปสู่ขอช่อแก้ว แม่พูดอะไรเนี่ย แม่ขอโทษแม่ก็นึกว่าแกรักกับช่อแก้วทำไมไม่บอกให้ชัดๆเล่าว่าให้ไปขอคนไหนก็ช่อแก้วกับช่อเงินก็เป็นลูกสาวบ้านนั้นกันทั้งคู่ โถแม่ผมกับแก้วเราเป็นแค่พี่น้องกันผมไม่เคยคิดอะไรเกินเลยกับแก้วเลย แม่บอกทางนั้นไปแล้วน่ะลูกเอายังไงดี แม่ต้องแก้ปัญหาให้ผมด้วยนะเรื่องนี้ผมไม่รับผิดชอบเด็ดขาดเพราะผมไม่ได้รักแก้วและไม่ได้ให้แม่ไปสู่ขอแก้วด้วย เดี๋ยวแม่จะไปคุยกับน้าแสงจันทร์ใหม่นะลูก ช่อแก้วกลับมาที่บ้านพอเห็นแม่เธอก็ยิ้มอารมณ์ดี แม่ของเธอจึงรีบบอก เมื่อวาน ชานนท์เข้าให้ป้าตลับมาสู่ขอแก้วนะลูก จริงเหรอคะแม่ โอ้ยแก้วตื่นเต้นจังเลยค่ะ ใช่เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวซะนะลูกนะไปเข้าคอร์สทำหน้าทำตาเป็นแม่บ้านแม่เรือนพี่เขาจะได้รัก ค่ะแม่แก้วจะรีบเตรียมตัวให้ทันขอบคุณมากนะคะแม่ไม่ได้ฤกษ์แต่งงานวันไหนล่ะคะ สิ้นเดือนนี้ลูก เวลากระชั้นชิดไปหน่อยแต่มันฤกษ์ดีแค่วันเดียว ค่ะแม่ไม่เป็นไรเร็วกว่านี้แก้วก็ได้ แหม ไม่ค่อยจะระริกระรีสักเท่าไหร่เลยนะลูกสาวแม่ เลี้ยงมาไม่นานใกล้จะโตเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วสินะ พี่นนท์ไม่เห็นบอกแก้วเลยค่ะว่าจะให้แม่มาสู่ขอแก้ว เซอร์ไพรส์ก็ไม่บอกแก้วตกใจหมด เขาก็คงอยากจะเซอร์ไพรส์น่ะอ๋อวันนี้น้องก็กลับมานะลูกน้องอยู่ที่ห้องไปหาสิไป ดีค่ะแล้วน้องรู้เรื่องที่แก้วจะแต่งงานหรือยังคะ แม่บอกน้องแล้ว ค่ะงั้นแก้วไปคุยกับน้องเรื่องให้เป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะแก้วจะให้เงินเป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะ จ้ะจ้ะน้องก็คงจะเต็มใจเป็นให้อยู่หรอก ว่าแล้วช่อแก้วก็ไปหาช่อเงินที่ห้องแต่ช่อแก้วถือกระเป๋าลงมาเตรียมจะออกไปที่อื่น จะไปไหนเหรอช่อเงิน เงินจะกลับอพาร์ตเมนต์นะจ๊ะ ทำไมรีบกลับล่ะนานๆได้เจอกันทีพรุ่งนี้ก็วันหยุดไม่ใช่เหรออยู่ที่บ้านนี่แหละ มีงานด่วนเข้ามานะพี่แก้ว เงินจะต้องรีบกลับไปเคลียร์งานให้เสร็จ โหยอย่าพึ่งสิพี่อยากจะปรึกษาเงินเรื่องแต่งงาน เงินไม่มีประสบการณ์อะไรที่จะให้คำปรึกษาพี่แก้วได้หรอกค่ะ งั้นก็ช่วยเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้พี่อย่างเดียวก็ได้นะเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้พี่หน่อย ถ้าไม่ติดอะไร เงินจะเป็นให้นะคะ เอ๊ะจะมีติดอะไรอ่ะถึงจะติดอะไรก็ต้องยกเลิกได้สิงานแต่งงานพี่ทั้งทีพี่ไม่ได้แต่งงานหลายครั้งซะหน่อย งั้นก็ได้ค่ะ เงินจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้กับพี่แก้ว น่ารักที่สุดเลยช่อแก้วน้องพี่ งั้นขอเงินกลับไปก่อนนะคะจะได้รีบเคลียร์งานจะได้มางานแต่งงานพี่ได้อย่างสบายใจ โอเคโอเคจ้าขับรถดีๆนะช่อเงินของพี่ ค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะพี่ช่อแก้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะเรื่องราวมันชักวุ่นๆอีรุงตุงนางกันไปหมดแล้วเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ เตรียมติดตามชมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ